ผ้าเช็ดตัวนะครับสำหรับท่านอามาตย์แล้วก็แม่นมทั้งหลายนะครับรวมถึงบอยศรีชัยด้วยนะครับเพราะว่าแม่บอกว่าเราไม่ค่อยอาบน้ำ
ไอ้คนที่ฉุก
5 บาท
โอ้ยขอบคุณครับ
<laughs> นี่ยังเป็นเงินเป็นทองไปด้วยตอนนี้ พี่แอนมาไหมครับพี่แอนเพื่อนไปงานด้วยพี่น้องเพื่อนไล่สดอยู่เมื่อกี้นี่
อะไรนะครับ
พ่อแล้วพ่อเลย เอาไปได้2 ถุงพิเศษเนี่ยคุณแม่ละมุชเวียงหงขอบคุณมากมากครับ คุณแม่บุญเพลงสวัสดีครับ
11 เมษารอเจอน้องอาร์ต
11
เตะใจเกินร้อยจ้า
อ๋อขอบคุณครูฟ้านะครับขอบคุณมากๆนะครับครูฟ้านะครับ ยุพนยวน ปาจีน กินข้าวยังคนรอ บ่กล้าตอบยานเพิ่นถามกาฟิว คุณแม่อันดา มื้อนี้อาร์ตบ่ได้ไปบูธครับเพราะว่าต้องมาไล่ขายของมื้อนี้ปล่อยจอยไปผู้เดียวเลยจอย
แม่นครับ
ไปผู้เดียวเลยตั้งแต่หนาเวที
เอาอยู่ครับ
ใช่แบบยัง
เอาบ่อยู่ดอกมันต้องไปบอกพื้นกันอยู่หน้าเวทีแน่นอนเลย ขายดีบ่
ดีแล้วเนาะ คนบักแกงหลาย
พี่เอาอะไรมาเลย อัดทิ้วเขาบ่ไปเด้อ
ไล่เราก็มากันกินข้าวกุ้งอีกก่อน
สองหลอด 330 บาทใช่ครับผมยาสีฟันสองหลอด330 บาทเท่านั้นครับผม พระกันก็ได้บ่ซั่นก็เอาอันเดียวเลยก็ได้ครับผมสองหลอดอันเดียวกันเลยก็ได้ครับผม
น้องกาฟิวบ่ต้องอายเด้อลูก ตอนมาเว้าเก่งแล้วบ่ต้องอายเด้อ
ครับ
มันบ่อายมันจอบทางหัวอย่างเงี้ย FC อยากแม่ห้องสอน เดี๋ยวแม่กับเมอลิน จัดตกไปถวายเลยนะได้ขนมมันแม่ขนมเขาเอิ้นขนมอย่างคนเวีย
ขนมต้มขนมต้ม
บ่แม่นขนมขึ้นเทียนหรือแม่ที่มันเห็นมากเลยไม่ไอ้เมอลินไหม
ขนมกระเทียม
ที่บ้านมากินไหม
ขนมต้มเหรอ
ขนมมกป่ะครับ
บ่แม่นอ่ะ ใส่ขนมที่เขาเห็นบักมี่เห็นไหม
เออใส่ขนมเทียน
ที่เขาทำเป็นขนุนนั่นไหมแม่
เออ
ที่เขาทำขนมเม็ดขนุนแต่ว่ามันเป็นไส้มันถั่วเหลืองบดอะไรนะที่แม่เอามาวันนั้นนั่นแหม
เออ ใช่ใช่ใช่ วงเล็บเหมยหลินอยากกิน
สวัสดีแม่
แม่ไหน
แม่วันดีจาก สปป. ลาวครับผม
สะพานบุญเป็นส่วนหนึ่งในงานบุญยิ่งใหญ่ค่ำคืนของวันนี้ครับ พี่น้องเขาเดินทางเข้ามา
นี่ FC จากแม่ฮ่องสอน สวัสดีครับ แม่เป็นกำลังใจให้ ป๊าด แม่ฮ่องสอนไปเลย